น้องยะก็ลาน้องจูนก็ลาน้องแอนก็ผ่านม
น้องแอนก็อยู่โคราชเลยล่ะ
น้องบิ๊กกับศิล่าหน่อยนี่ก็ได้ อุ้ยผัดหมี่โคราชไหมนี่ พี่น้องเอ้ยมาเด้อ ชีวิตหมอลำมีกรรมบ่สิ้น เต้นกินรำกินไปตามประสา
ไปลำเขาหรือเปล่า
อาหารนอกโควต้า
จะมากับเขาแซ่บ
แม่กล่องหอยซันแห้งป่ะนี่ บ้านแผ่นดินไหว ทั้งอย่างมันสั่น
ก็เป็นอีก
เดี๋ยวมาไทยเบื้องหลังเด้อมันจะแอบอายเขา เบื้องหลังแห่งความสำเร็จ
ไทยเนี่ยสั่ง
ลบเขาปะวะ เบื้องหลังแห่งความสำเร็จของ อินฟูชื่อดัง อะไรนะ ต้องล้างสโมกเหรอ ล้างน้ำแน่ให้ล้างน้ำแน่
แต่กล่องไหมที่เดี๋ยวอยากหัดไว้ยังไง
อะไร อย่ามาแอบไทยยังก่อ
มันเป็นอย่างหัดไว้
อินฟูอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ
ทั่วเป็นอินฟูขึ้นได้เอาอย่างหัด
มันจำเป็นนี่ล่ะเบื้องหลังความสวยรู้มันไม่ใช่สีลา ว่าที่สวยรู้ได้มัน ก็เป็นสีลา
เมื่อเช้าดีบานราคาเท่าไหร่ก่อน
ร้อยละ
อันนี้เนี่ยบอลคือบอลเหลือเงินไปซื้อเนี่ย
อันนี้ยืมเพิ่นแล้วก็เอาอย่างมาหัดอีก ที่บักเน่าบอก
รถสีซาลาเปา
จังหวะ มีแซมต่ำ ตอนนี้เหรอ
ตลอดวันนี้
รอดบลอดจะพากันมาเตียนให้เวลาลูกเขาทำมาใครอยู่สนะ เจนนี่ล้ำซิ่งให้ก็ซับหมู
อะไรนะ
หมอลำซิ่งเก่าแล้วนี่
หมอลำซิ่งใหม่ค่ะ
เอ้ย
สดยังสาว
เอานี้เด้อ
ยังสวยยังเซ็กซี่ยังบึก ยังอึบอึบอ้าวอ้าวอยู่
ยังไม่เคยผ่านเหรอ
ฮะ
ยังไม่เคยผ่านเหรอ
ยังไม่เคยผ่านไป ใช่แล้วถูกต้อง
ไปบอยส่งไปแย่น้ำสีกับแม่ปัสราพรหน่อยนะ แต่คู่จุนนี่กันจะได้จะพอก่อนปะนั่น
ท่านไหนยินก่อนมาอยู่
หามือของมือนั่นก็ได้ แอบแบบ อันตรายอันนี้อะไรเกิดขึ้นกัน
ของคนที่สองแล้ว กะเพราหรือเปล่า ลีโอหางตายาวมาก
อุ้ย เตรียมตัวเด้อ
หางตายาวมาก มาไปดิมาไปดิ
เอาเร็วเอาเร็ว
มาแล้วอีหลี
มาเร็ว
ว้ายเก็บหัวขึ้นรถ
เอาโอเว่น
เข้าเต็นมาเข้าเต็นดีๆ แม่แซ่บอยู่ที่สั่นเนาะจอเนี่ยเนาะ
อุ้ยตกอีหลีไม่บักไง
เอามา นาเตี้ย อันนี้กินเอาของมันได้ผลลิ้นแล้ว
แล้วเรามีเต็นท์เหลือไหม เต็นท์น้อยเรา เต็นท์เขียวปะ
นั่นเต้นเกี่ยว
เขียวบ่มีใส่ใส่เด้
เจียวยัง
เอามา
พอมันหมดเลยอย่างเดียวเอาแล้วกินออกไปไว้พูดง่ายก็บอก แต่ว่าของคือตัวบ่จืดเด้ของเขาเนี่ยอันนี้กินออก นี่กระเป๋านี่เนี่ย หน้ามันจะน่องมาด้วยนี่ นี่แหละมันต้องอินครับคำเป็นศิลปินวงไงเบสีลาพี่น้อง บ้าสิบอกอยู่ว่ารอมันจบงานจะออกข้างหน้าก็ได้ มันบีบไปน่ะ บอลอดแล้วมันบอไปแห้งๆไปเมื่อกี้นี่ ลงมาอีกบอ อามตามศิล พี่น้องตอนนี้คือบอกเลยว่าฝนของเรา มาแบบ สุดพลังมาก ซาลาเปา
อันนี้ไม่ค่อยอันนั้นบอส
เทร้านเหรอ
ใช่อันนี้ ไม่มันกินได้อยู่แต่ว่ามัน เป็นวาซาบิเล็กน้อยขึ้นจมูก
จริงเหรอ
ซี
ซาลาเปาเดี๋ยวบอกว่าสบี
ไม่ใช่มันหมายถึงว่ามันมีกลิ่น เล็กน้อย
เหรอ
สถานะของเราตอนนี้ หน้าที่ของไอ้คือหยัง
ระวังไฟดูดเด้อซุ่มอยู่ใต้หันน่ะ ไม่อย่างพวกนี้
ไม่เสียแล้วไม่เสีย
สวัสดีครับพี่น้องนะครับชาวบ้านหนองนาป้องตำบลท้องเมืองอำเภอจักราชจังหวัดโคราชนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวบ้านไก่ละเคียงครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นครราชสีมาโอ๊ย จังหวัดโคราช
ทุกคนนะครับ กล่าวสวัสดีไปทางนะครับผมท่านที่ท่านเจ้าภาพนะครับพร้อมด้วยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับ ครับผม
เดี๋ยวขอทิชชู่เปียก
เวลา 20:30 น.นะครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านทีมงานเจ้าภาพนะครับพร้อมด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการจัดงานในค่ำคืนนี้ถึงมากการเปิดการเปิดงานพบปะกับพี่กับน้องนะครับพร้อมด้วยแจ้งจุดประสงค์ในการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับในเวลา
ผสมยังล่ะ
20:30 น.
ผสมม้วนมาแล้วพี่น้อง
เตรียมตัวนะครับผมเพื่อที่จะถึงมากการเปิดการเปิดงานเด้อนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับผมทีมงานเจ้าภาพพร้อมด้วยผู้หลักผู้ใหญ่
เต้นทำมากันหน่อยดิ เขาต้องใช้เต้นไซส์นี้ไหม
นะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานนะครับ
ไม่ต้องไปสั่งเต้นฤดูกาลหน้าต้องเป็น
ถึงมากการเปิดการเปิดงานในเวลา 20:30 น.
ไซส์นี้ไหม แล้วก็แอมแล้วก็ติดแอมไหมครับ แล้วอย่างนั้นเนี่ย
ในการแสดงของลูกหลานในค่ำคืนนี้ครับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกบริหารงานโดยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ
มันก็จะมีคนกลาง เต้นใหญ่
วันนี้ผลธนวัฒน์
ว่า
หมอลำมูเขาก็ใส่ดิหมอลำมูก็ใส่หน่อยหมอลำ
ศิลปินอาปายนะครับทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับมาบอกความมวลเสือเซลไปครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านหนองยางพองตำบล
ถ้าเต้นใหญ่เต้นเดี่ยวไปได้หน่อยมาอยู่กับสบายเลย
หนึ่งแก๊งบอก
ท้องเมือง
ให้เพื่อนแบบว่าจางแบบว่า
อำเภอจักราชนะครับ
งานละ
จ้าง
จังหวัดโคราชของเรา
200 300เมนให้ได้หน่อย
หารกันบอก
วันนี้รับชมเต็มๆครับ 5 ชั่วโมงเต็มนะครับผมเมื่อนี้สำหรับ
ห่างจากค่าตัวเดี๋ยวเราคนละ50 บาท
ค่าตัวแห้งหลายอยู่
ผู้ วง
แห้งลอยร้อวันนี้
มาในเรื่องนี้
ค่ากางเต้นค่าตั้งพัดลมตั้งโต๊ะเก็บเก้าอี้
นะครับอย่างผมท่านที่มาน้ำเนนะครับเมื่อนี้อาจจะไม่ฝนตกมาหยอกน้องเล็กๆหน่อยๆนะครับแต่การแสดงเข้าไปยังสิดำเนินต่อไปเนาะนะครับผมเมื่อนี้คนเห็นอย่างก็ได้ครับคนทำได้ความสนุกสนานของลูกหลานโตเกียวก็ได้เป็นแน่นอน
เด็กๆจะโอเคไหม
สาธุ
นะครับ
สาธุจ้ากำไรไม่ได้นะ พี่น้องซื้อบัตรจองตัวเด้อ ซื้อบัตรจองตัวราคา129 บาท
สำหรับบัตรหน้างานเลยครับคืนนี้นะครับผมบัตรหน้างาน 120 บาทเท่านั้นนะครับผม120
FC มาเต็มหน้าห้านแล้วฝนก็ตกวันนี้
บาทต่อหนึ่งคนนะครับต่อหนึ่งพันที่ผู้เขามารับชมนะครับผม
สถานงานในสุดท้ายกับปิดรวดปิดวงไปรวด
สามารถซื้อบัตรจองตัวได้นะครับตอนนี้ราคาหน้างานนะครับซื้อบัตรจองตัวกันเข้ามานะครับ
หมายถึงว่างานในสุดท้ายไม่ต้องไปถามเขาที่หน้าหรอก ปิดก้อนนะปิดก้อนฤดูแหมมันฝนและแห้งหรอก
เวทียังที่ดีให้พ่อแม่พี่น้องได้จับจองกันนะครับผม
ก่อน อย่างก่อนคุณน้ำโมบากับเล็กถึงมาแล้วก็ขอปิดงานมือนี้เขาว่ามิ ขึ้นกล่าวลงขึ้นปิดครับ
ครับผมเอาในรอบนี้นะครับผมถึงเวลานะครับสมมาพระควรขออนุญาตนะครับเรียนเชิญทางทีมงานเจ้าภาพพร้อมด้วยเอาพร้อมด้วยมาสั่ง ตายแล้ว โอ้ยยังไงมันคือตกรอบแล้วบัดนี้เนาะจะสั่งละไปบอกไปอย่างนี้อีสานอีสานอีกรุงเทพเนาะ มันจะได้ออกพร้อมด้วยมาสั่ง
พร้อมด้วย นาทีมันก็ไปกินข้าวตากฝน
มาทางนี้ก็ต้องใส่สำเนียงเพิ่นแน่นอนเนาะพี่น้องใส่จังหวัดซักโคราชเสด็จโคราชมาเองเนาะ
แล้วมันเอาไข่กับกล้วยอยู่แห้งกล้วยไข่ง่ายอยู่ซูนน่ะนะ
นะครับผมว่าเรื่องนี้ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านที่มาเจ้าภาพนะครับผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานนะครับถึงมาความแผนในการแสดงครับ
พร้อมด้วย ป้าเปิดไฟออกแห้งๆมันนี่ คุณน่ะ
คือตกเลย พร้อมด้วย
พร้อมด้วยอย่างกันแล้วแต่มือนี่ก็ต้องเล่นคือเก่าล่ะ เพื่อจ้างมาแล้วเล่นหน่อยอะไรต้องเล่นพี่น้อง โอ้ช็อตแล้วมัน ส่วนเสือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะได้ถามเขาแล้ว โตเกียวไหม ฝนบ่หวัด
ใส่ชุดอะไรนี่
เออ
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
อันนี้ยังไม่ใส่ใช่ไหม
ใช่ข้างในของตัวนี้แล้วก็อันนี้ทับ แต่อันนี้เขาใส่ประมาณ8 คนเหรอ
กับบดูดีคือห้อง
พิสุพนา
กับบดูดีสภาพดอกว่ามันนี่ ลมแรง ลมแรงเปิดพัดลมจ้ะ บ่มีลมพี่น้อง บ่มีลม ชีวิตมันเป็นหลุมเป็นบ่อ โอ้อยากฟังเสียงสดได้เนาะ แมงเมาบินอยู่ไม่เศร้าอยู่ดอก โคราชแถวไหนจ๊ะ อำเภอจักราชตำบลคลองเมืองครับ ตำบลคลองเมือง
ตัวไปกลับด้วยนะคะอเมริกา
วันนี้ตลกมีมุกใหม่อีกแล้วเด้อประกวดนางอัน เนี่ยก่อนธิดาบั้งไฟ
นั่งไง
เขาไม่ประกวดธิดาบั้งไฟในมือ บอกกี้วันนี้บอสมีมาอะไรไหมนี่ มาอะไรบอสมีไหมวันนี้น่ะ แม่ขวัญเรือมีมาอะไรไหมนี่ แม่ขวัญเรือนหาพันบอลนี่มื่อนี่ เมื่อไหร่ก็ได้3,000อยู่ดิ เพราะแต่ว่าเมื่ออย่างเมื่อไหร่จะหาพันเมื่อไหร่ห้าอย่างวะมืองานอย่างเหรอ
ล่าสุดที่
1 ปีบอก
1 ปี
1 ปีน้องอยู่ดีได้5,000อยู่ดิ
โรงละครหงอยู่เลย
มันบอก เป็นช่อเลยนะ ชอบดอกไม้
ไปถึงมาลัยบอสอ่ะ
อย่าออกมา โอ้ย
เน่แม่กระดาษ
คนเดียวเอาปะครับ เป็นไงวะครับ จะถามจ้า
บ้านเจ้าภาพเจ้าภาพมันเอาเบื่อมาให้ท่าน กินเบื่อแกซึ่งก่อน อะไรนี่
เขาเอามามัน ให้ไงที่เขาอ่ะ
อ๋อนั่นเหรอ หยุดไฟ
เอาเพลงมานำเสนอ
หยุดไฟนีออนใช่ไหม
ยุคหรือหยุดยุคน่าจะยุคค่ะ ถ้าหยุดน่าจะมีหอยหีบ
ยุคไฟนีออน
ยุคสมัยยุคไฟนี่ออก
จอหรือยอหรือคอเนี่ยคืออยู่ข้างใน
แต่น่าเป็นยุคมาเลยดิ
ยุคสมัยยุคไฟนีออน